สวัสดีครับ ก็กลับมาพบอีกครั้งนะครับ วันนี้นะฮะ ENERPAC นะฮะ Hydraulic Tools นะครับ ก็เป็น Product Review นะฮะ อย่างคราวที่แล้วเรามีเรื่องของไอตัว Product Unbox นะพูดถึงเรื่องไอตัว Hydraulic Torque Wrench นะครับ มี DSX มี HMT SSQ นะครับ แล้วก็ HLP นะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของปั๊มบ้างนะฮะ แต่ว่าเป็น hand pump ตัวนี้นะครับ เป็น P Series นะครับ Ultima Steel Hand Pump นะครับ โครงสร้างนะฮะ เราก็มาดูใกล้ๆนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นตัว เหล็กนะครับทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับมีการพ่นสีเป็นสี epoxy นะครับ สีอย่างดี ตัวนี้จะเป็นกันพวก corrosive นะครับ กันน้ำยาเคมีอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ใช้งานเป็น outdoor ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น P39 นะครับ Max Pressure อยู่ที่ 10,000 psi นะครับ หรือว่าประมาณ 690-700 บาร์ นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ดูโครงสร้างนะฮะ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กพ่นสีสีดำนะ เป็นสี epoxy นะครับ กันสนิมในตัวอยู่แล้วนะครับ นะ อุปกรณ์นะครับ ตัว grip นะครับ เป็นเหล็ก นี่เป็นยางนะครับ มีลักษณะเป็นยางนิ่มๆนะครับ จับเอาไว้ยกโยกได้นะครับ นะ ก็จะมีตัว relief valve อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้เปิดปิดใช้งานนะครับ โครงสร้างในตัว grip ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กกล้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กชุบซิงค์มานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับอ้อขอโทษทีนะฮะลืมบอกไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับจุดที่เอาไว้เติมน้ำมัน แล้วก็ดูน้ำมันโอเคนะฮะ ตัวนี้เป็น hand pump นะครับ เป็น steel hand pump นะครับเป็น P series นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ตัวที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับจะเป็นตัว P39 นะครับ P39 เนี่ยตัวนี้ นะครับทำได้นะครับ1 stroke อยู่ที่ประมาณ 2.46 นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ก็คือ 1 ปั๊มนะฮะเดี๋ยวผม release ให้ดูนะฮะก็คือ 1 ปั๊มนะครับ1 stroke นะครับ อย่างนี้นะฮะทำได้ 2.46 นะครับนะฮะลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ1ปั๊มนี่จะเป็น P39 นะฮะในสเปคเขียนไว้เลยนะฮะ 2.46 นะครับนะฮะลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ก็คือ 1 ปั๊มนะปั๊ม 1 ครั้งนะครับโอเค นะครับโอเคนะฮะอย่างที่บอกนะครับตัวโครงสร้างนะเป็นเหล็กกล้านะดังนั้นเองนะค่อนข้างแข็งแรงนะแต่ว่าก็อาจจะมีน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ นะมีมาพร้อมกับฐานค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ นะเวลาใช้งานนะฮะปกติแล้วจะต้องต่อกับตัว pressure gauge นะครับตรงด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อตัวอะแดปเตอร์ออกมานะครับเพื่อเสียบสายที่เป็น quick coupling ลักษณะแบบนี้นะครับโอเคถ้าเป็นในตัว P series ด้วยกันเนี่ยนะครับจะมีรุ่นอื่นอยู่ด้วยนะครับก็คือรุ่นตั้งแต่ P77 ไปจนถึง P464 นะครับอันนี้จะเป็น two stage นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่ เราติดตั้งใช้งานหน้างานแล้วนะครับ เวลาปั๊ม1ปั๊มเข้าไปเนี่ยมันตัว relief valve ขั้นด้านในนะครับจะมีการปรับตัว flow rate ให้อัตโนมัตินะครับเป็น stage ไปนั่นหมายความว่าในกรณีถ้าเกิด load สูงนะครับตัว flow rate จะต่ำนะครับถ้าไม่มี load เลยนะครับตัว flow rate จะสูงนะครับมันก็จะทำให้ทำอะไรฮะเร็วปั๊มเร็วขึ้นนั่นเองนะเวลาใช้งานไม่มี load มันก็จะปั๊มให้ flow สูงขึ้น เพื่อใช้งานได้เร็วขึ้นตัว cylinder ก็จะขึ้นมาสูงเร็วนะครับกว่าปกตินะฮะอันนี้ก็คือจะเป็น P39 นะครับในรุ่น P Series Ultima Steel Hand Pump นะครับโอเค นะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อบริษัทนะฮะ Cape Industrial นะครับอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ระยองมี2สาขานะครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูเรื่องอีกปั๊มอีกรุ่นหนึ่งที่เบากว่านี้แล้วก็เล็กกว่านี้นะครับใช้ง่ายกว่านี้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ